ตอนที่ เจ็ดร้อยสิบเก้า แมลงสีดำมากมายได้ส่งกลิ่นอายที่เย็นเยือกออกมาด้วยจำนวนที่สามารถปกคลุมพื้นที่โดยรอบเอาไว้ได้ทั้งหมดมันให้ความรู้สึกที่น่าขยะแขยงอย่างมาก ตายไปซะ องค์ชายแมลงได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างโหดเหี้ยมด้วยร่างกายที่ปกคลุมไปด้วยเกราะกระดูกตอนนี้เองที่แมลงสีดำมากมายได้ถาโถมเข้าใส่ทางหลินเทียนซึ่งเหมือนกับกลุ่มหมอกสีดำที่ทำให้มิติโดยรอบถึงกับส่งเสียงออกมา หลินเทียนยังคงแสดงสีหน้าราบเรียบไร้ซึ่งความรู้สึกขณะที่กระบี่ในมือของเขาได้ฟาดฟันออกไปโดยคลื่นกระบี่สุกลสวรรค์ ฟุบฟุบฟุบ คลื่นแมลงที่กำลังถาโถมออกมาได้แหลกสลายเป็นชิ้นๆโดยทันทีเสียงกรีดร้องอย่างดังถูกส่งออกมากลุ่มแมลงได้กระเด็นไปเกาะตามร่างของผู้เชี่ยวชาญแมลงหลายๆคนและทำให้ร่างกายของผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นแห้งเหี่ยวลงอย่างรวดเร็วก่อนที่มันจะดูดพลังชีวิตทั้งหมดเพื่อดูดกลืนไปให้กับองค์ชายแมลงและส่งผลให้แรงกดดันอีกฝ่ายพุ่งสูงขึ้นไปอีกไม่นะไม่ท่านองค์ชายท่านกำลังทำอะไร เสียงกรีดร้องอย่างตื่นตระหนกถูกส่งออกมาอย่างต่อเนื่องขณะที่ผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงทั้งหลายต่างก็พากันตกตายลงองค์ชายแมลงยังคงทำเป็นไม่มองออกไปขณะที่เมื่อพลังชีวิตถูกดูดกลืนออกมาจากพวกพ้องของตัวเองมันก็ทำให้แขนและขาของเขาที่ถูกตัดขาดไปเริ่มงอกกลับขึ้นมาใหม่ด้วยสภาพที่ดูน่าขยะแขยงสุดๆลูกหลานตระกูลทั้งหลายจะไม่ตายเปล่าชีวิตของพวกเจ้าแลกกับมันถือว่าคุ้มค่ามากๆระหว่างที่จ้องมองออกไปนั้นองค์ชายแมลงก็ได้พูดต่อด้วยน้ำเสียงที่ดุร้ายว่าทักษะต้องห้ามของตระกูลข้าคือการดูดกลืนพลังชีวิตจากทุกสรรพสิ่งมาเป็นของตัวเองมันเป็นพลังที่มากพอจะใช้สังหารเจ้า บุ่ม ประกายแสงสีเลือดได้ถูกส่งออกมาระหว่างที่แมลงมากมายได้ถาโถมเข้าใส่ทางหลินเทียน ผึบมิติโดยรอบได้แหลกสลายหายไประหว่างที่ฝูงแมลงได้โหมกระหน่ำออกมา ตายไปซะ องค์ชายแมลงได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดังฝูงแมลงทั้งหลายได้ถาโถมเข้าใส่หลินเทียนซึ่งอยู่ใจกลางณที่แห่งนี้โดยทันทีหลินเทียนยังคงหันมองออกไปด้วยสายตาที่อัดแน่นไปด้วยจิตสังหารผางพูดออกมาว่าเจ้าจะต้องตายตระกูลของเจ้าจะต้องถูกกวาดล้างกระบี่ในมือของเขาได้สั่นไหวระหว่างที่เขาได้สำแดงทักษะเพลงกระบี่สุกลสวรรค์ออกมาจนถึงขีดสุดและทำให้ปรากฏเป็นคลื่นกระบี่มากมายออกมาอย่างฉับพลัน คลื่นกระบี่อันรุนแรงได้ผวยพุ่งออกไปเสมือนดังลูกศรที่สามารถฉีกทำลายได้ทุกสรรพสิ่งส่งผลให้ฝูงแมลงถูกบดขยี้กลายเป็นเศษชิ้นเล็กชิ้นน้อย องค์ชายแมลงได้ส่งเสียงกรีดร้องออกมาอย่างบ้าคลั่งพร้อมทั้งพ่นลำแสงสีเลือดที่ก่อตัวขึ้นมาจากพลังชีวิตของพวกพ้องออกไปด้านหน้าในทันที หลินเทียนได้พุ่งออกไปด้านหน้าและฟาดฟันคลื่นกระบี่ออกไปเพื่อทำลายลำแสงเหล่านี้ ฟุบ คลื่นกระบี่สุกลสวรรค์ได้ฉีกร่างขององค์ชายแมลงจนเกือบที่จะเขาฟันร่างของอีกฝ่ายจนขาดสะบั้น เดี๋ยวเจ้าก็จะได้สัมผัสกับความแข็งแกร่งของข้า องค์ชายแมลงได้พูดออกมาด้วยสีหน้าที่ดุร้าย ฝูงแมลงสีดำได้ถาโถมออกมาและปกคลุมร่างของผู้เชี่ยวชาญทุกคนรวมถึงคนอื่นๆจึงทำให้เสียงกรีดร้องถูกส่งออกมาไม่หยุดหย่อน หยุดเถอะองค์ชายได้โปรดหยุดเถอะขอรับกลุ่มผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายล้วนแต่พากันแสดงสีหน้าที่หวาดหวั่นออกมาก่อนที่ผู้เชี่ยวชาญกว่าร้อยคนจะถูกแมลงตัวเล็กเหล่านั้นสูบกลืนเลือดเนื้อจนแห้งเหี่ยวตอนนี้เองที่แรงกดดันขององค์ชายแมลงเพิ่มขึ้นสูงขึ้นไปอีกพร้อมทั้งสั่งการโจมตีออกไปอย่างต่อเนื่อง ทักษะต้องห้ามของตระกูลข้าแข็งแกร่งและเทียมทานองค์ชายแมลงได้ส่งเสียงคำรามออกมา บุ่ม ประกายแสงสีดำอันทรงพลังได้พุ่งออกไปทางหลินเทียนอีกครั้งมิติโดยรอบถึงกับแหลกสลายหายไปและเกิดเป็นภาพอันน่าสะพรึงกลัวหลินเทียนไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรพร้อมทั้งฟาดฟันกระบี่ในมือออกไปเหมือนอย่างเคยตอนนี้คลื่นกระบี่ของเขาไม่ได้พุ่งเป้าไปที่องค์ชายอีกต่อไปแต่มันเป็นฝูงแมลงทั้งหลายที่อยู่โดยรอบพื้นที่แห่งนี้จึงทำให้แมลงเหล่านั้นแหลกสลายหายไปโดยทันทีคิดว่าจะฆ่าได้มากแค่ไหนกันองค์ชายแมลงได้ส่งเสียงคำรามออกมาพร้อมทั้งส่งฝูงแมลงออกมาจากร่างกายของเขาขอดูหน่อยสิว่าเจ้าจะฆ่าได้แค่ไหนกันองค์ชายแมลงได้ส่งเสียงหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่งหลินเทียนไม่ได้พูดอะไรระหว่างที่มือขวาของเขากำกระบี่ส่วนมือซ้ายประทับตาออกไปทำให้เจตจำนงแห่งกระบี่ที่รุนแรงผวยพุ่งออกมาจากร่างกายของเขาเสมือนดังภูเขาไฟที่กำลังปะทุส่งผลให้ฝูงแมลงทั้งหลายต่างก็ระเบิดออกขณะที่ใช้ทักษะวงเวทหยินหยางกดทับออกไปทางองค์ชายแมลงในเวลาเดียวกันและเป็นตอนนี้เองที่การเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายถึงกับช้าลงเสมือนกับว่าภายในร่างกายของเขากำลังหยุดชะงัก เจ้ามนุษย์ องค์ชายแมลงได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างบ้าคลั่งขณะที่ร่างกายปลดปล่อยประกายแสงสีเลือดออกมาไม่หยุดหลินเทียนได้พุ่งออกไประหว่างที่ผมสีดำยาวได้ปลิวไสวไปตามสายลม ปรากฏวงเวทสังสารวัฏที่แผ่กลิ่นอายทำลายล้างอันศักดิ์สิทธิ์ขึ้นที่ด้านหลังของหลินเทียนจึงทำให้องค์ชายแมลงได้แต่ตัวสั่นไปพร้อมกันนั้นเขาก็ได้เหวี่ยงอัดมันเข้าใส่ร่างของฝ่ายตรงข้ามอย่างไม่ปราณี บุ่ม วงเวทสังสารวัฏได้ส่องประกายเจตจรัสออกมาแล้วมันก็กดทับลงไปพร้อมๆกับวงเวทหยินหยางเพื่อบดขยี้ฝูงแมลงทั้งหมดจนสลายหายไป องค์ชายแมลงได้แต่สั่นไปพร้อมทั้งส่งเสียงคำรามออกมาอย่างบ้าคลั่ง ไม่มันเป็นไปไม่ได้เจ้าไม่ใช่คู่มือของข้าออกไปอีกออกไปให้หมดออกไปฆ่ามันซะบุ่ม ประกายแสงสีแดงได้พุ่งออกไป ตายไปซะ เสียงคำรามอย่างดังถูกส่งออกมา ระหว่างที่การโจมตีได้พุ่งออกไปทางหลินเทียน พร้อมๆกับอาวุธเต๋าขั้นปลายที่เสริมพลังทำให้พลังทำลายของมันสูงยิ่งขึ้นไปอีก เสียงปี่แตกถูกส่งออกมาจากมิติโดยรอบ ก่อนที่มันจะเริ่มพังทลายลงออกเป็นชิ้นๆ ตอนนี้เองที่เกิดรอยร้าวขึ้นบนผิวของวงเวทหยินหยางของเขา สำหรับหลินเทียนแล้ว เขายังคงแสดงสีหน้าที่ราบเรียบออกมา ผมสีดำยาวยังคงปลิวไสวไปตามสายลม ขณะที่ประกายแสงอันศักดิ์สิทธิ์และเข้มข้นของวงเวทสังสารวัฏต่างก็ถูกส่งออกมามากกว่าเก่า เขาได้อัดพลังทั้งหมดเข้าไปในวงเวทสังสารวัฏพร้อมทั้งส่งความคิดออกไป เพื่อใช้เตาพลังวิญญาณอัดกระแทกเข้าใส่ร่างของศัตรูในเวลาเดียวกัน ระหว่างนั้นเขาเริ่มประสานมือเข้าหากัน เพื่อฟาดฟันกระบี่สุกลสวรรค์อันทรงพลังออกไปอีกครั้ง บุ่มบุ่มบุ่ม เสียงอัดกระแทกถูกส่งออกมาอย่างดัง ขณะที่มิติเริ่มพังทลายลงไม่เหลือชิ้นดี โดยที่อาวุธเต๋าขั้นปลายทั้งสองชิ้น ต่างก็กระเด็นออกไปไกล และเหลือแต่เพียงประกายแสงศักดิ์สิทธิ์ของวงเวทสังสารวัฏที่ยังคงอยู่ ตายไปซะ หลินเทียนได้โบกมือซ้ายคว้าวงเวทสังสารวัฏเอาไว้ พร้อมทั้งกดทับลงไปอย่างไม่ปราณี องค์ชายแมลงได้แต่สั่นไหว ระหว่างที่พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เคียดแค้นว่า ข้าคนนี้ไร้เทียมทาน เจ้าไม่ใช่ ฟุบ วงเวทสังสารวัฏได้กดทับลงไป และบดขยี้ร่างของอีกฝ่าย จนแหลกสลายกลายเป็นหมอกเลือด และพุ่งกระจายอยู่ในอากาศ นี่จึงทำให้พื้นที่แห่งนี้ถูกปกคลุมด้วยความเงียบสงบเลยทันที กลิ่นอายขององค์ชายแมลงได้สลายหายไปอย่างสมบูรณ์ ผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงที่อยู่ห่างออกไปทั้งหลาย ก็ได้แต่สั่นไป ผู้อาวุโสสูงสุดทั้งสามรวมถึงองค์ชายของพวกเขา ตกตายหมดแล้ว ไม่นะ นี่ไม่ใช่เรื่องจริง เขากำลังฝันไปแน่ๆ ผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนถึงกับหม่นหมองไป เสียงกระบี่คำรามอย่างดัง ถูกส่งลงมาจากฟากฟ้า ฟันก็ใส่ผู้เชี่ยวชาญแมลงนับสิบคน จนแหลกสลายกลายเป็นชิ้นๆ นี่จึงทำให้ผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆ ได้ตั้งสติกลับมา ก่อนจะหันมองไปทางร่างกายที่สั่นสะท้าน ด้วยดวงตาที่อาจแน่นไปด้วยความหวาดกลัว ช่วยด้วย หนึ่งในผู้คนที่เห็นหลินเทียนที่กำลังก้าวเดินออกไป ได้ส่งเสียงกรีดร้องออกมาอย่างดัง หนีเร็ว ทันใดนั้นเองที่ผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงต่างก็พากันหันหลัง และพุ่งหนีออกไปอย่างอลหม่าน แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีอาณาเขตที่ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าทั้งสามคนได้สร้างเอาไว้ทำให้คนหนีออกไปไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้พวกเขาทั้งสามคนตกตายลงไปแล้ว จึงทำให้อาณาเขตนั้นสลายหายไปและหนีออกไปจากที่นี่ได้ แน่นอนว่าหนีไปได้ก็จริง แต่คนเหล่านี้จะรอดพ้นจากน้ำมือของหลินเทียนไปได้ยังไงกัน เมื่ออยู่ต่อหน้าของเขาแล้ว คนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ดูเล็กจ้อย เพราะความต่างชั้นราวฟ้ากับเหว เสียงกระบี่คำรามอย่างดังถูกส่งออกไปรอบทิศทาง ฟุบฟุบฟุบ กองเลือดได้สาดกระจายออกไปรอบทิศทาง และกลายเป็นภาพที่ดูสวยสดงดงาม เมตตาพวกเราด้วย ไม่นะ อย่าทำอะไรพวกเราเลย เสียงร้องขอความเมตตา และเสียงกรีดร้องถูกส่งออกมาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญมากมาย ได้ตกตายลงภายใต้คมกระบี่ของหลินเทียน มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกัน ผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงที่แข็งแกร่ง ได้แต่ตัวสั่นไป เพราะว่าตระกูลของพวกเขาอุตส่าห์วางแผนกลยุทธ์เอาไว้อย่างแยบยลและนำออกมาซึ่งแม้กระทั่งอาวุธเต๋าขั้นปลาย และรวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าถึงสามคน ซึ่งน่าจะสามารถสังหารอีกฝ่ายได้อย่างง่ายๆ แต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกัน ฟุบ คลื่นกระบี่ได้พุ่งผ่านอากาศเข้าฉีกร่างของผู้เชี่ยวชาญคนนี้ออกเป็นชิ้นๆ หลินเทียนในตอนนี้ยังคงกวัดแกว่งกระบี่ในมือออกไปอย่างโหดเหี้ยม พร้อมทั้งส่งคลื่นกระบี่นับร้อยนับพันพุ่งออกไปขวางเส้นทางหลบหนีทั้งหมดเอาไว้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายล้วนแต่ตกตายลงภายใต้คมกระบี่ของเขา ฟุบ เสียงกรีดร้องดังระงมถูกส่งออกมาอย่างต่อเนื่อง และมันเป็นตอนนี้เองที่ผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนปรากฏตัวขึ้นรอบนอกของสถานที่แห่งนี้ เพราะว่าพวกเขาต่างก็ได้ยินข่าวลือว่าองค์ชายแมลงมาที่นี่ ดังนั้นพวกเขาก็พอเดาได้ว่ามันเป็นแผนการเพื่อรอให้หลินเทียนมายังที่แห่งนี้ แล้วก็ทำให้พวกเขาอดสงสัยไม่ได้ว่าหลินเทียนจะบุกมาที่นี่หรือไม่ จึงได้ทำให้พวกเขาพากันตามมาที่นี่ ทว่าเมื่อพวกเขามาถึง พวกเขาก็ได้แต่สั่นสะท้านไปด้วยใบหน้าซีดเผือด ขณะที่กำลังจ้องมองออกไปอย่างภาพเบื้องหน้าของตนเอง